มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สั่งปิดโรงงาน CPF เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม เพจข่าวช่องวัน ได้โพสต์ข้อความระบุว่า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี ร่วมกับโรงพยาบาลแก่งคอย สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแก่งคอย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตรวจค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก พนักงานโรงงานแปรรูปเนื้อไก่สระบุรี บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน ซึ่งมีพนักงานรวมกันทั้งสิ้นประมาณ 5,800 คน ปัจจุบันดำเนินการตรวจเชิงรุกแล้วจำนวนประมาณ 3,400 ราย ทราบผลการตรวจแล้วจำนวน 765 ราย พบผู้ติดเชื้อจำนวน 245 ราย โดยผู้ที่ตรวจพบเชื้อดังกล่าว ได้นำตัวเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลในพื้นที่ และจังหวัดสระบุรีได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้น ณ ค่ายลูกเสือ 7 คด โป่งก้อนเส้า อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี โดยสามารถรองรับผู้ติดเชื้อได้ประมาณ 150 ราย ปัจจุบันมีผู้เข้าพักแล้วจำนวน 49 ราย ส่วนโรงงานแปรรูปเนื้อไก่สระบุรีบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน ได้เตรียมการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ของบริษัท โดยคาดว่าจะสามารถรองรับผู้ติดเชื้อได้ประมาณ 400 ราย และบริษัทจะปิดสายการผลิตชั่วคราว เพื่อทำความสะอาดตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคม ถึง 3 มิถุนายน 64 รวมกัน 5 วัน ซึ่งขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจค้นหาเชิงรุก พนักงานบริษัทดังกล่าวอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยคาดว่าจะทราบผลตรวจภายในวันที่ 10 พฤษภาคม 2564 หากว่ามีความคืบหน้าจะรีบรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ ผู้ใดทำงานที่บริษัท CPF แก่งคอยสระบุรี ที่กลับมาบ้านอาจติดเชื้อกลับมาด้วย ดูแลตัวเองแล้วก็คนรอบข้างของท่านด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ